Suction Regulator Continue แรงดูด 0-300 มิลลิเมตรประหลอด ชุดควบคุมและปรับแรงดูดของเหลว ใช้งานร่วมกับระบบ pipeline ก๊าซทางการแพทย์ วิธีการใช้งาน 1. ตรวจสอบและเช็คเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้ง ห้ามนำไปใช้หากพบความผิดปกติหรือเสียหาย 2. ต้องใช้งานร่วมกับกระบอกกันล้น Safety Trap เพื่อป้องกันไม่ให้ของเหลวไหลล้นเข้าสู่ตัวเครื่อง 3. ติดตั้งอุปกรณ์เข้ากับระบบ pipeline ของโรงพยาบาล 4. โหมด Off ใช้สำหรับการปิดเครื่อง ตัวเครื่องจะต้องไม่มีแรงดูด 5. โหมด Full ใช้สำหรับการใช้งานแรงดูดสูงสุดตามระบบ pipeline ของโรงพยาบาล ในโหมดนี้ ตัวลูกบิดจะไม่สามารถหมุนปรับแรงดูดได้ตามความต้องการ 6. โหมด Reg ใช้สำหรับการปรับระดับแรงดูดตามความต้องการใช้งานในช่วง 0 ถึง 300 มิลลิเมตรประหลอด 7. ไม่ควรหมุนปรับระดับแรงดูดเกินขีดของหน้าปัดเก และไม่ควรหมุนปรับลูกบิดขณะที่ตัวเครื่องไม่ได้ต่อเชื่อมกับระบบ pipeline ของโรงพยาบาล 8. ต่ออุปกรณ์ร่วมเข้ากับตัวเครื่อง เช่น ขวดรองรับของเหลว ตามคำแนะนำของแพทย์หรือพยาบาล 9. ระดับของแรงดูดควรปรึกษาแพทย์เท่านั้น วิธีการทำความสะอาด 1. ถอด Safety Trap ล้างทำความสะอาดและทำให้แห้ง 2. เช็ดตัวเครื่องด้วยผ้าหมาด ปราศจากน้ำมันและสารปนเปื้อน ห้ามนำอุปกรณ์แช่น้ำโดยเด็ดขาด หลังจากเช็ดตัวเครื่องจนสะอาดแล้ว ให้เช็ดด้วยผ้าแห้งอีกหนึ่งรอบ